สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูจุ๋มมาอยู่เป็นเพื่อนกับเด็กๆค่ะ แต่ว่าครูจุ๋มไม่ได้มาคนเดียวค่ะ วันนี้ครูจุ๋มชวนเพื่อนมาด้วยค่ะ แต่เอ๊ะ เพื่อนของครูจุ๋มอะเป็นใครนะ เด็กๆรู้จักกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าอย่างนั้น ให้เพื่อนของครูจุ๋มเขาแนะนำตัวก่อนละกันนะคะ สวัสดีฉันคือหุ่นยนต์ พวกเราปะปนด้วยรูปทรงมากมาย เด็กๆเข้ามาลองทาย เด็กๆเข้ามาลองทายว่ารูปทรงอะไร รวมเป็นตัวฉันเอ่ย เอาละค่ะเด็กๆ ได้รู้จักเพื่อนของครูจุ๋มกันไปแล้ว เด็กๆ ทราบไหมคะ ว่าเขาเป็นใคร เพื่อนของครูจุ๋ม ชื่อว่า พี่หุ่นยนต์นั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ แต่เอ๊ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าพี่หุ่นยนต์แนะนำตัวกับเด็กๆว่า ตัวของเขา ประกอบไปด้วยอะไรคะ จำได้ไหมคะ ตัวของพี่หุ่นยนต์ ประกอบไปด้วยรูปร่างรูปทรงมากมายเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆวันนี้เราจะมาเรียนรู้ รูปร่างกับพี่หุ่นยนต์กันนะคะ รูปร่าง คือรูปแบนๆมีสองมิติ มีความกว้างมีความยาวแต่ไม่มีความหนาค่ะ รูปร่าง เป็นรูปร่างพื้นฐาน มี3ลักษณะค่ะ คือ รูป วงกลม รูปสามเหลี่ยม และ รูปสี่เหลี่ยมค่ะ ซึ่งเรียกว่ารูปร่างเรขาคณิตค่ะเด็กๆ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าพี่หุ่นยนต์ประกอบไปด้วยรูปร่างอะไรกันบ้างมาค่ะ ตาของพี่หุ่นยนต์ เป็นรูปอะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะ ตาของพี่หุ่นยนต์เป็นรูปวงกลมนั่นเอง ต่อไปค่ะ จมูกของพี่หุ่นยนต์เป็นรูปร่างอะไรคะ นี่ได้ยินแล้วค่ะได้ยินแล้วค่ะอุ้ยเด็กๆตอบกันถูกทุกคนเลยค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง ต่อไปค่ะ ปากของพี่หุ่นยนต์ล่ะคะ เป็นรูปอะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ เราได้รู้จักรูปร่างบนตัวพี่หุ่นยนต์กันไปแล้ว หมดหรือยังคะเด็กๆมีอะไรอีกคะโอ้รูปหัวใจนั่นเอง รูปหัวใจเป็นรูปร่างอิสระค่ะเป็นรูปร่างที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ สวยไหมคะเด็กๆวันนี้ครูจุ๋มมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะ จากกระดาษรูปวงกลมสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมกันค่ะ กิจกรรมของครูจุ๋มชื่อว่า ประกอบร่างค่ะแน่ๆอยากทำกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันค่ะเด็กๆ กระดาษ A4 ค่ะ รบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตัดกระดาษรูป วงกลมค่ะ รูปสี่เหลี่ยมค่ะ รูปสามเหลี่ยมค่ะ ให้เด็กๆด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่มีกระดาษสี เด็กๆอาจจะใช้กระดาษนิตยสาร หรือว่ากระดาษโบชัวก็ได้นะคะ กาวค่ะเด็กๆ พู่กันค่ะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาลงมือ สร้างสรรค์งานศิลปะประกอบร่างกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะลงมือทำเด็กๆจะต้องคิดก่อนนะคะ ว่าเด็กๆอยากจะได้เป็นรูปอะไร แต่ครูจุ๋มคิดออกแล้วค่ะครูจุ๋มจะประกอบร่างเป็นจรวดค่ะ เอาไว้ให้พี่หุ่นยนต์ค่ะครูจุ๋มจะเริ่มจากรูปสี่เหลี่ยมนะคะ หากาวก่อนนะคะเด็กๆ ไม่ต้องเยอะนะคะ ชิ้นงานของเราจะได้แห้งไวๆค่ะ ติดลงไปแล้วค่ะ ชิ้นที่สองค่ะ ครูจุ๋มก็ใช้สี่เหลี่ยม เช่นเดิมค่ะ เด็กๆสามารถเลือกใช้สี ได้ตามความคิดตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ หรือว่าเด็กๆจะใช้รูปแบบอื่นก็ได้นะคะ ต่อไป ชิ้นต่อไปก็เป็นสี่เหลี่ยมอีกเช่นเดิมค่ะ ได้แล้วค่ะเด็กๆตัวจรวดค่ะ ชิ้นต่อไปค่ะ ครูจุ๋มจะใช้ รูปสามเหลี่ยมค่ะ ต่อเติมเป็นหัวจรวดกับปีกค่ะ เรามาทากาวกันก่อนนะคะเด็กๆ หัวจรวดก็อยู่ด้านบนใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปก็เป็นปีกจรวดค่ะ สามเหลี่ยมเช่นกันค่ะ ทากาวก่อนนะคะเด็กๆ ปีกก็จะอยู่ ด้านล่างค่ะ โอเคอีกหนึ่งชิ้นค่ะเด็กๆปีกจะมีสองข้างนะคะ เย้ สวยไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาต่อเติมกันนะคะ เอากระจกไหมคะเด็กๆครูจุ๋มจะใช้ รูปวงกลมค่ะคราวนี้ จรวดของพี่หุ่นยนต์ สีสันสวยมากเลยค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ สลับสีกันหน่อยนะคะ สีชมพูเดี๋ยวจะเหมือนกันค่ะเด็กๆ สวยไหมคะ วิ จะเติมอะไรอีกไหมคะเด็กๆ โอ้ ครูจุ๋มจะใช้สามเหลี่ยม เด็กๆทายสิ ครูจุ๋มจะ ติดตรงไหนนะ สามเหลี่ยมชิ้นเล็กแบบนี้ เด็กๆสามารถ ตัดกระดาษเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ได้ตามต้องการเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆสวยไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะชิ้นงานศิลปะสร้างสรรค์ประกอบร่างจากกระดาษรูปวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมของครูจุ๋มเป็นรูปจรวดสวยไหมคะเด็กๆแล้วเด็กๆล่ะคะ จะสร้างชิ้นงานเป็นรูปอะไรกันบ้างเอ่ย รบกวนคุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอขณะเด็กๆปฏิบัติกิจกรรม ประกอบร่างจากกระดาษ รูปวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆครูจุ๋มขอตัวไปล้างมือก่อนนะคะ มือ เลอะกาวค่ะเด็กๆก็เช่นกันนะคะ ล้างมือทุกครั้งหลังจากปฏิบัติกิจกรรมนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ